โอเคล่ะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม PraLo อีกแล้วนะครับหลังจากไม่ทำคลิปเป็นประมาณสัก 2-3 เดือนนะฮะผมกลับมาฮะจะมารีวิวริวนะครับผม skill มันดีมากนะครับบนตำนานเขาก็ใช้กันนะฮะ ผมขอจัดตัวก่อนแป๊บนึงนะครับผม เจ้าริวเนี่ยฮะเจ้าริว เป็นตัว damage 2 skill ที่ คล้ายไทกะมากเลยนะครับ เรียกว่าเป็นร่างแฝดของไทกะก็ได้นะฮะแต่ตัวนี้มันมี stun ด้วย skill ที่2นะครับ นะฮะ พลังเวทโจมตีก็1.3 ล้านนะฮะ พลังชีวิตถึง5 ล้านเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะฮะสำหรับสายไหวพริบ เคลื่อนที่58ช้ามากๆนะครับผมระยะโจมตีก็ถือว่าไกลนะฮะ325ก็ไกลนะครับ มีระยะสเปซนะฮะเพราะเป็นสายไหวพริบนะฮะ มีอัตราการหลบหลีกสูงนะครับผม มันติดไป 10% ที่เกียร์อะไรไม่รู้นะฮะ อัตราการใช้ skill 30% นะครับ อัตราการหลบ skill 0% มันจะหลบได้ดีมากนะครับผม เพราะผมใส่ไป 46% นะฮะ อัตราการแม่นยำของทักษะ 20% นะฮะผมใส่บวกไป17 ตา skill อีก20นะครับผม ระยะผลิต Ranger ก็ปกตินะครับผม อันนี้ผม max ฮะเลยเหลือ 6.5 วินะฮะ แร่ก็ 1,360 ฮะ ก็ถือว่ากลางๆนะครับไม่เยอะนะฮะเดือนนี้มีลดแร่ด้วยนะครับผม ไอ้ที่ cooldown Ranger มันช้าๆเพราะผมใส่เกียร์เนี่ยนะครับ ไม้คาถาแห่งเกียรติยศนะฮะ มันดีมากๆนะฮะสำหรับสายไหวพริบนะครับผม แนะนำนะครับแนะนำ เกียร์ชิ้นนี้ เป็นเกียร์ฮาโลวีนนะฮะ ได้มานานแล้วครับผมจำไม่ได้แล้วได้มายังไงผมได้มา2ชิ้นแล้วเผลอไปกดขายไปชิ้นหนึ่งนะฮะเสียดายมากๆนะครับผม เดี๋ยวจะไปรีวิวใน stage หลักให้ดูกันก่อนนะครับผม stage หลักอยู่ไหนนะ โอเคครับได้มาอยู่ใน stage หลักฮะเราจะไปฝึกที่ด่าน400นะครับผม นี่ฮะ400ไปดูกันฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ทีม4โอเค ไปดูเจ้าริวกันเลยนะครับ ไปไหมฮะผมเอาคนนี้มายืนให้ริวนะครับดูระยะเฉยๆนะครับมันไม่มี damage นะครับตัวโคนี่ นะครับ skill 1ปรับประมาณ 10% นะฮะ โอ้ skill 2แรงมากนะครับเห็นไหม stun ด้วย stun ประมาณ5วินะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ นี่ครับผมแรงด้วยฮะ damage 2 skill นะครับ skill ที่1จะเป็นสายฟ้าติดอยู่บนหัวนะครับผม skill ที่2มันจะขึ้น คล้ายๆแบบรูปข้อความอะครับเป็นแบบ stun นะฮะ ถือว่า ดีมากๆครับ มีมิลิมมาช่วยด้วยนะครับผม ตัวนี้ถือว่าแจ่มครับแจ่มมากๆเดี๋ยวจะไปทดลองใน PVP ให้ดูกันนะครับ เจอกัน โอเคครับนี่มาอยู่ใน PVP กันแล้วนะครับ สุ่มหาทีมกันเลยนะฮะ ทีมนี้เหรอ ธาตุไม้มีแค่2ตัวฮะมีธาตุไม้ถึง3ตัวฮะ ตัวก๊อปแม็ก ทีมผมนี่มันแพ้ธาตุไฟแบบมหันเลยนะครับผมมีธาตุไม้เต็มทีมนะครับ คิงนี่มันสุดยอดนะ ผมว่ามันโหดสุดๆเลยคิง ฮะ จับตาดูตัวริวกันดีกว่า เห็นไหมฮะเดินช้ามากนะครับผม ฝั่งนู้น ก็ถือว่าล้มเยอะอยู่นะเราดู skill ริวนะครับผมว่าจะโดนใครมั่ง โดนไหมโดนไหมขอดูหน่อย ผมจะกดอมตะนะครับ ทำไมแร่ช้าจัง ฝั่งนู้นออกมาไม่กี่ตัวเองนะครับทำไมแร่มันช้าจัง ริวอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้เยอะอยู่นะครับหยุด ถือว่าแบบหลบได้ดีมากนะฮะ โล่ไปนะครับ โดดนี่เฟี้ยวนะฮะ ดีหายหมดเลยอ่ะ มันแรงมากๆนะครับตัวริวเนี่ย เดือนนี้ ผมว่าริวน่าจะโหดที่สุดฮะลองลงมาก็เบลนะครับผม ลองไปอีกน่าจะอายนะ น่าจะอาย หาทีมครับ โอ้ แต่ละทีม <laughs> ดูทั้งนั้น โอ้ทีมนี้แม็กเยอะอยู่ มีธาตุไฟ2ตัว มีอาม่าจะลองดูนะครับเผื่อชนะ กดพีทจะเปลี่ยนทีมทีม4เอ้ยทีม3มาดูกันฮะ จะเป็นยังไงเอ้ยเป็นไรอ่ะบั๊กอะไรอ่ะ มันบั๊กอะไรอ่ะ เดี๋ยว what เดี๋ยว <laughs> บั๊กอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น งง เอ้ย แก้ไงอ่ะออกได้ไหมเนี่ยออกได้ไหม เอา เกมแล้วเอา ชิบไก่แล้ว ขอใช้ Wi-Fi แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคโหใจหายเลยมันเกิดขึ้นจากอะไรครับใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับข้างล่าง เอ้าขนนกหายอีกเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขนนกก็หาย เดี๋ยวไปรับที่ quest ก็ได้นะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้มัน bug อะไรไม่รู้นะครับผม ลงไปเลยฮะเจ้าริว ดูฮะ นี่ โดดฉีดปัง ไม่เข้า เออนี่ไงติดมูลจิริยางฮะ เมื่อกี้นี้ นะเราดูฮะ เจ้าริวยืนได้ไหมโอ้ล้มล้ม รถพุ่งพวบเลย ฝั่งเขามีตัวบินนะครับ เอาให้ล่วง เอาให้ล่วงมูล สวย ผมไม่มีตัวกันบินดีๆเลยนะครับ ดู skill เจ้าริวกันหน่อย ติดไหม ติดบ้างไหมเนี่ย ทำไมไม่เห็นเลย อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้โห แรงมากครับ ดันนี่ stun ดีมากๆ ริวโชว์หน่อย ฉีด ปัง โอ้โห ไม่เห็นเลย นี่ฮะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ใบตัวหลังเยอะมากนะฮะ ตัวมันดีมาก และ skill น่าจะไกลอยู่นะครับผม ผมไม่รู้นะฮะ เฮ้ตัวบินนะ ตัวการบินผมตีตัวบินไหวอยู่นะครับผม ยื้อนานมากเลยฮะทีมนี้ ผมกลัวมากๆนะซากุระมันธาตุไฟอ่ะ เป็นตัวธาตุไฟที่ดีมาก ผมเปิดไม่ได้ครับเดือนนั้น แย่มาก ดูดิ เป็นว่องไวจริงไหมเนี่ยซากุระเนี่ย ทำไมมันยืนนานจัง พัดมานะ เริ่มหนืดแล้วนะครับ ผมเริ่มไม่ปล่อยตัวแล้ว ผมมีตัดแร่อยู่มาสัก3ตัวนะฮะ ทีมนี้ใส่มา3ตัว เมื่อก่อนผมเล่นคอมโบผลิตแร่นะ แต่ตอนนี้ได้ริวมาก็ปรับทีมมาเยอะเลยนะ โอเค ชนะไปนะครับผม อีกสักตาหนึ่งนะฮะ อีกสักตาหนึ่ง เอ้า คนนกกลับมา2 เพราะว่าตอนแรกมันเหลือ0ถูกไหม เมื่อกี้ผมรับแล้ว แล้วก็เล่นไปตาหนึ่งมันต้องเหลือ0โอ้ ทีมนี้น้ำเยอะมาก เนี่ย มีซากุระ ธาตุไฟ มันเป็นธาตุไฟที่แบบแรงอะแรงมากๆอะดัดผมร่วงตลอดเลยนะเจอตัวเนี้ย โอเคครับ ปล่อยตัวไปแล้ว นี่ครับผมริว มันเดินช้านะ แต่มันยืนไกลก็ถือว่าโมฆะกันนะฮะ <laughs> ยืนอยู่ไหมริว อยู่ไหม ยืนได้นะฮะ ดูที่ฝั่งโน้นฮะ ตัวธาตุน้ำเขาเหมือนแบบจะยืนกันไม่ได้เลยฮะ เห็นไหม เห็นไหม โดนตลอดเลย ธาตุแสงยังโดนนะครับ ธาตุไฟก็ยังโดนนะฮะ ริวที่มันแบบสุดยอดจริงๆ ต้องได้แล้วนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ ตัวนี้มันโหดจริงๆ เมื่อก่อนลีกผมยืนที่เพชร1ประมาณสัก 2,500 กว่าๆนะประมาณนี้แต่พอได้ตัวนี้มายืนไปสัก 2,600 2,700 นะฮะถือว่าอัพระดับทีมอยู่นะฮะ ผมรอดูเผื่อว่าจะได้แบบเบลเงี้ยเผื่อจะได้แบบขึ้น master เขาบ้าง อยากได้ตัวดีๆเหมือนกันฮะผมเกลือมาเยอะมากแล้ว เกียร์หิมะผมว่าน่าจะมา ประมาณสัก ปลายเดือนธันวานะไม่รู้อะผมจะเก็บเพชรรอเลยอยากได้เกียร์มากเกียร์ดีมากเพราะตอนนี้ผมแบบใช้เกียร์ฟรีแทบทั้งทีมอะคือแบบผมไม่ค่อยได้เปิดเกียร์นะครับเปิดแต่ฮีโร่นะ ฮีโร่ Ranger นั่นแหละอ่าฮะขึ้นเพชร2เฉยเลย ครับผม ฮะเดี๋ยว เจอเทพครับเจอเทพ สุดยอดนะสุดยอดกดไลค์ให้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ริวนะฮะไปตีกูเลตกันอยู่ไปลองตีกูเลตกันหน่อยนะครับผม มีบ้านไหนบ้างบ้านบนโหโอ้โห งั้นตีไอหัวแดงแล้วกันนะฮะหัวมะเขือเทศนะครับผม <laughs> เวลาดิมี่นะฮะผมเรียกว่ามะเขือเทศ ดูฮะดู เจ้าริวยิงชีด ปังไม่เข้านะฮะ ออโต้เลยดีกว่าอย่างนี้มันช้าไป เจ้าริวชีด ริวชีด ริวชีด ไม่เข้าเลยชีดโห วันนี้จะกระหน่ำ summer sale นะฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห สุดยอดนะครับผม เจ้าริวนะฮะ ไม่มีไม่ได้นะครับมันลีสุดๆไปเลย อ่ะฮะ ดูรางวัลหน่อยโอเคแค่นี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ